สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาดู ต้นไทรเกาะหิน ทำไว้หลายปีแล้วครับ ทำไว้ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว ไม่ค่อยได้ดูแล วันนี้ได้กลับมา บ้าน ต้องมารื้อใหม่ มาทำใหม่มาตัด ทำไรใหม่หมด เพราะขาดการดูแล ก็นับว่า ไปทำงานแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ ไม่ได้ดูแล ทิ้งไว้ ในวันนี้ก็ได้มายกโคนยกกระถางขึ้นมาตั้งใหม่ ใส่เกาะหิน ซึ่ง ทำไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกไปทรงไหน แต่ก็ยังไม่ตายครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้รกร้างไว้ วันนี้ได้ กลับมายกขึ้นมา ทำฐานใหม่ตั้งใหม่ ก็คิดว่า ทำไปแล้วก็คงจะต้อง จากไปทำงานอีกเหมือนเดิมครับ ก็ทิ้งไว้ให้ แม่รดน้ำทิ้งไว้ที่บ้าน ทำไว้แต่ก็ไม่มี เวลาดูแลมัน กลับมาปีหน้าคงจะคิดว่าคงจะใหญ่กว่านี้ ไม่รู้ว่าใครจะ ดูแลให้ไหม
ส่วนก็หวานจะบอกว่าจะใส่
สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากครับ ผลงานเก่าๆที่ทำไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว
จะใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อยู่คนเดียวค่ะ แล้วหลานมาอยู่